สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตราคาล้อยางมือสองนะครับ ส่วนจะมีรายไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวตามร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีมาดูพร้อมกันเลยครับ ไปชมครับ ครับในส่วนล้อชุดแรกนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 17 นะครับ ตัวนี้เป็นยางดีสโตนนะครับ ขอบ 17 5 รู 114 ครับ 5 รู 114ล้อด้านหน้านะครับ กว้าง 8.5 ครับ ด้านหลังกว้าง 9.5 นะครับ คู่ยางดีสโตนนะครับ ขนาดยาง 225 นะครับ 55 R17 นะครับ ตัวนี้ยางปี 15 นะครับ อันนี้ล้อพร้อมยางนะครับ 6,500 บาทเท่านั้นเองนะครับล้อพร้อมยางชุดนี้ 6,500 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ายางสวยขนาดไหนนะครับ นี่ดูเส้นที่ 1เนาะ เส้นที่ 2ก็ เส้นที่ 3นะครับ เส้นที่ 4โอ้โห 6,500 บาทเท่านั้นเองครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวมาดูชุดถัดมาครับ ตัวนี้เป็นล้อขอบ 15 นะครับ6รู139ใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ยกเว้นนิสสันนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเอาไปใส่ยางสูงก็ใส่ได้นะครับ ใส่ยางเตี้ยก็ใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้เปิดราคาเพียง 5,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ซื้อล้อแถมยางนะครับ ตัวนี้ ยางก็พอใช้งานนะครับ ตัวนี้ 5,900 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูยางเป็นยางอะไรเอ่ย เป็นยางดันลอปนะครับ ยางดันลอป ขนาดยาง 195 นะครับ 65 R15 นะครับ ตัวนี้ยางปี 14 ครับ 5,900 ซื้อล้อแถมยางครับ ราคานี้ล้ออย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูดีกว่านะว่าสภาพยางยังพอใช้ได้ไหม ก็โอเคอยู่นะครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ก็แค่ล้อก็คุ้มแล้วนะครับ เดี๋ยวตามมาดู สายกระบะมั่งแล้วนะครับ 17 นะครับ สีขาว 17สีทองนี่ขอบ 15 นะครับ มาดูสีบอลตัวนี้ TE นะครับ ขอบ 15 สายเก่งมากครับ อันนี้4รู100นะครับ4รู100ขอบ 15 นะครับ ตัวนี้กว้าง 7.7 ครึ่งนะครับ 7.5 นะครับ ตัวนี้คู่ยาง 7.5 เป็นยางดีไฟสโตนนะครับ ตัวนี้ขนาดยางนะครับผมขนาดยาง 195 50 ขอบ 15 นะครับ ตัวนี้เป็นล้องานไทยนะครับ ล้อโปรแม็กนะครับ ตัวนี้ล้อโปรแม็กล้อเดิมนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับมองดูรู้เลยนะครับล้อเดิมอย่างเงี้ยสวยๆอย่างนี้เลย ก็มีรอยนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับ ชุดนี้เปิดเพียงนะครับ ราคาเพียง 6,500 นะครับ ตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับ งานไทยนะครับ ตัวนี้ล้อแท้งานไทย ยางปี 18 เลยนะครับ ปี 18 มาดูดอกยางยางหยอกยังเต็มๆเลยนะครับ ดอกยางเต็มทุกเส้นนะครับ ไม่มีกินเลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย ปี 18 เลยนะครับ ดูดอกครับ โอ้โห 6,500 ครับ เดี๋ยวมาดูชุดถัดมานะครับ ชุดต่อมา นี้เป็นขอบ 17 นะครับ ขอบ 17 ล้อเป็นงานเลนโซ่นะครับ ตัวนี้4รู100 4รู114นะครับ ตัวนี้ใส่กันได้ครับ4รู100 4รู114นะครับ ขอบ 17 นะครับ ก็ล้อกว้าง7นะครับ17 คูณ 7คู่ยางฮีโร่ R11 นะครับยางฮีโร่ R11 ขนาดนะครับ20545 R17 นะครับ ก็ชุดนี้นะครับยางปี20นะครับ ตัวนี้นะครับราคานะครับตัวนี้ราคา 8,000 บาทเท่านั้นเองครับ 8,000 บาทเท่านั้นเองครับชุดนี้ 8,000 บาท ยางปี20นะครับคุ้มมากเลยนะครับคุณลูกค้า 8,000 เท่านั้นเองเหมือนซื้อยางใหม่ไปเลยนะครับผมซื้อล้อพร้อมยางย้ำนะครับ 8,000 บาทเดี๋ยวมาดูครับ ยางสวยขนาดไหนดอกเต็มๆทุกเส้นนะครับ ดอกยางเต็มๆทุกเส้นครับ ไม่มีกินข้างเลยนะครับไม่มีกินข้างเลย สภาพอย่างนี้ทุกวงเลยครับไม่หลอกไม่โกหกแน่นอนครับ 8,000 บาทครับ เดี๋ยวมาไล่กันดูอีกทีเนาะ สีขาว 6,500นะครับตัวนี้ 5,900 ตัวนี้ 6,500 เหมือนกันนะครับตัวนี้ 8,000 นะครับเดี๋ยวมาดูขอบ17อีกชุดหนึ่งแล้วกันเนาะ ตัวนี้ขอบ17 4รู100 4รู114เช่นกันครับ17ขอบเงานะครับตัวนี้ล้อกว้าง7นะครับตัวนี้ล้อกว้าง7 17กว้าง7นะครับ เท่ากันทั้ง4ล้อนะครับ คู่ยางนะครับ ตัวนี้ยางจะใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ21545 R17 นะครับตัวนี้เป็นยาง Bridgestone นะครับยาง Bridgestone ปี15นะครับ ปี15 1คู่แล้วก็ปี17 1คู่นะครับ15 1คู่ แล้วก็ตัวนี้ปี17นะครับตัวนี้ ตัวนี้เอาไปไม่แพงนะครับคุณลูกค้าตัวนี้เอาไปเพียงราคาเพียง 5,500 เท่านั้นเองนะครับตัวนี้ 5,500 บาทนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูยางครับยังสวยๆอยู่นะยังใช้ได้อยู่นะครับนี่2เส้น 5,500 นะครับ คุ้มมากเลยนะครับราคานี้ราคาล้อยางมือสองครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งบุรีราคาถูกๆแน่นอนนะครับ ก็ส่วนตัวนี้นะครับเป็น ล้อนะครับ Honda ครับล้อเดิม Honda นะครับตัวนี้ขอบ15ครับ4รู100นะครับ4รู100นะครับเดี๋ยวมาดูสภาพล้อครับโอ้โห สวยๆอย่างนี้เลยนะครับคุณลูกค้าสวยๆงามๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ มาเลยครับร้านก้องล้อซิ่งบุรีจัดให้แน่นอนครับตัวนี้คู่ยาง Bridgestone นะครับ Bridgestone ขนาดยางนะครับ2ขนาดยาง18560 R15 นะครับตัวนี้5ยางปี17นะครับยางปี17ตัวนี้ราคานะครับล้อพร้อมยางครับชุดนี้ 5,000 บาทเท่านั้นเองครับคุณลูกค้า 5,000 เท่านั้นโอ้โหสวยมากเลยนะครับ 5,000 บาทเท่านั้นเอง 5,000 บาทเท่านั้นเองนะครับฝากไปด้วยนะครับร้านก้องล้อซิ่งบุรีนะครับใครที่สนใจแม็กยางอะไหล่ซิ่งนะครับ เดี๋ยวพามาดูยางดีกว่าเป็นยังไงเอ่ย สวยๆเลยนะครับนี่เป็นไงล่ะ สวยๆเลยบอกไว้เลยครับ สวยแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูอีกตัวนึงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นล้อเดิมครับ Toyota Vios ครับตัวนี้ขอบ 15 เช่นเดียวกันครับ4รูร้อยนะครับ4รูร้อยใบพัดนะครับตัวนี้เป็นที่นิยมมากนะครับบอกเลยครับคุณลูกค้าขายดีมากเลยนะครับตัวนี้เนาะมีมากี่ชุดก็หมดเลย ท่านลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ให้รีบให้ไวเลยนะครับราคานี้ตัวนี้ก็เปิดราคาไปที่ 5,000 เช่นเดียวกันกับล้อของHonda นะครับตัวนี้ราคาเดียวกันเลย 5,000 นะครับตัวนี้ คู่ยางนะครับผมคู่ยาง195 55 15นะครับตัวนี้ลูกค้าเทิร์นแค่ล้อนะผมก็เลยจับยางใส่ให้นะครับผมตัวนี้ยางเป็นปี 17 เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ปี 17 นะครับปี 17 เช่นเดียวกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่สนใจแม็กยางอะไหล่ซิ่งนะครับ อ๋อสวยๆเลยนะครับยางสวยๆเลย นี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาตามดูทีละชุดดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ยตามดูเลยเดี๋ยวดูย้อนกลับเลยนะครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับล้อยางมือหนึ่งมือสองนะครับจากทางร้านก้องล้อซิ่งนะครับ ถ้าท่านใดถูกใจก็ ดูไม่ทันยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ 083-769-5438 นะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook Fanpage นะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีหรือว่าก้องนเรนขอละนีนะครับ ชื่อเฟซนะครับ หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ได้เลยนะครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีหรือว่าไลน์ก็เบอร์โทรศัพท์เมื่อกี้เลยครับ 083-769-5438 ครับ ท่านใดที่คิดกำลังจะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางแต่งบไม่ถึงอยากจะได้ล้อยางมือ 2 แต่คุณภาพดีฝากทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีไว้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีสำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ